ไรใช่วันนี้พาลูกไปหาหมอมานะครับพาลูกไปหาหมอมา นี่ครับนี่งานก็วนเวียนอยู่กับเนี่ยเจ๊อะไรนะตีไก่นะครับไอสัตว์ต้องใส่ชอบไก่ชน <laughs> เหี้ยแม่งวนเป็นลำวงเลยเหี้ยนะครับนะครับคลิปแม่งจะเป็นอาทิตย์แล้ววนแม่งอยู่เนี่ยนะครับแม่งไม่ไก่แจ้กับไก่ชนไม่ไก่ชนก็เสียเป็ดอะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้ชิบหายกูก็รอไอ้เหี้ยมันจะมีอะไรใหม่ๆมามั่งแล้ววะไอ้เราก็เป็น เอฟ ซี ซะด้วยนะครับแม่งก็วนอยู่นั่นแหละนะครับไอสัตว์รูปถ่ายรูปนั้นน่ะทุกคลิปโชว์ทุกคลิปโชว์ทุกโพสต์นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะครับคือมึงไม่เปลี่ยนที่จะหาแดกกับรูปมึงเลยเหรอไอสัตว์กูเห็นวนอยู่นั่นน่ะนะครับเอารูปอะไรนะนะครับไก่แจ้นะครับไก่ชนนะครับถ่ายรูปคู่กับสาวิตรีน่ะขายแม่งทุกคลิปนะครับหมดแล้วไงหมด content แล้วไงแม่งไปไม่เป็นเนี่ยนะครับกูก็งงไอ้เหี้ยมึงจะโชว์ทำเชี่ยอะไรบ่อยเหลือเกินวะอืม